สวัสดีครับ พบกับช่องอวดของขลังชาแนล มาคุยกันถึงพระคำข้าวรุ่น2ของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี แบบปิดทองเร่งลาภนะครับ รุ่น2ของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ท่านสร้างประมาณ5 ล้านองค์ ปลุกเสกอยู่2ครั้งนะครับ ครั้งที่1วันที่ 29 ธันวาคม 2533 ครั้งที่2ปลุกเสกวันที่ 28 พฤษภาคม 2534 รุ่น2นี้มีทั้งแบบปิดทองและไม่ปิดทองนะครับ ด้านหน้า องค์พระจะเป็นพระพุทธชินราช ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นรูปหลวงปู่ฤาษีลิงดำ นั่งอยู่ในกรอบพัดยศ ความแตกต่างระหว่าง รุ่น1กับรุ่น2ก็คือ ฝั่งรูปหลวงปู่ฤาษีลิงดำที่นั่งอยู่ในกรอบพัดยศนะครับ จะมีจุดเหนือเกินโผล่ขึ้นมา บริเวณ ข้างข้อศอกนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีจุดเหนือเกิน โผล่ขึ้นมา ข้างข้อศอกนะครับ ถ้ารุ่น1จะไม่มีจุดแบบนี้นะครับ ถ้ามีจุดแบบนี้จะเป็นรุ่น2พุทธคุณ พระคำข้าว ครอบจักรวาลนะครับ เด่นสุด จะด้านโชคลาภ หรือมีทั้งแคล้วคลาดเมตตาก็มี นะครับ พระของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ พระของท่านมีเจ้าของ ทุกองค์ มีบุญสัมพันธ์ ก็จะได้มาบูชาและได้ ครอบครองนะครับ ถ้าเราหมั่นบูชา ลาภผลเงินทอง จะไหลมาเทมา ถ้าป่วยนะครับ ถ้าป่วยอธิษฐาน ทำน้ำมนต์กิน ก็จะหาย พระคำข้าว เป็นพระที่ทำยาก นะครับ เพราะต้องสละคำข้าว ที่มีรสชาติอร่อย ออกมาเสก ใช้เวลา นานถึง3 เดือนไม่ขาดนะครับ จากนั้น จะนำคำข้าว ทั้งหมดมาบดเป็นผง ใช้เป็นมวลสารหลักในการสร้างพระคำข้าว จากนั้นก็นำเข้าพิธีพุทธภิเษกใหญ่อีกครั้งนะครับ นี่คือ พระคำข้าวรุ่น2ของหลวงปู่ฤาษี ลิงดำครับ